เอาละขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มารีวิว Minecraft เวอร์ชันมาใหม่แล้ว ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ จุดสอง นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาดูห้อง ชิ้นส่วนใหม่มาเลย สำหรับมีนี่ครับ สำหรับที่เก็บชุดเกราะ เต็มมีตัวอย่างให้ดูนี่ครับ ชุดเกราะชิ้นส่วนดี กระจกสีก็ดีนะ กระจกสี นี่อ่ะ ก็มองเต็มสายได้ ชิ้นส่วนก็เป็นแบบนี้ อันแบนๆของกระจกสี ต่อไปก็มีตุ๊กตาทองแดง จะ จะถือข้างซ้ายได้นะ เพราะ มันอัพเป็นแบบนี้ เห็นเบาผู้ชม ถือเป็นแบบนี้ รีวิวเหมือนในคอมเป๊ะ จะมีหลายสี เราจะเลือกสีไหนดี ที่จะยิงเราใช้สีนี้ก็ได้ ชิ้นส่วนเราเอาส่องธนูก็ได้ อ้าวแล้วโยนทิ้งได้ไงวะเนี่ย ชิ้นส่วนใหม่ก็ถือของใหม่ ท่าทางเหมือนถือทอง ถือของท่าทางใหม่ รีวิวมาใหม่แล้ว ถือของแบบนี้ และอีกอัน แผนที่ มันก็ถือข้างซ้ายด้านนะ นี่ครับ ถือได้ข้างซ้าย ข้างซ้ายมือ จะมีพกหนังสือจด นี่หนังสือ เรากด เรากดค้างแล้ว เราพิมพ์อะไรก็ได้ พิมพ์แมปของคุณ อีเมล เราพิมพ์แบบสกายไฟทีวีก็ได้ พิมพ์แบบไหนก็ได้ตามใจ ก็ ก็มีแต่อย่างพิมพ์ได้ เราก็จะมีพลุหลายสี เราจะเลือกอันไหนดีจะสวย เราเลือกสองอัน อันธรรมดากับอัน สี จุดครับ นี่ครับ มันก็เป็นสี เหมือนตัวสีม่วง นี่ก็เป็นพลุธรรมดาก็เป็นตัวสีดำ ต่อไปก็เป็นลูกกระสุน ลูกกระสุนเหมือนของพลุ เศษส่วน ต่อไปก็มีไข่ชาวบ้านเป็นซอมบี้ จะมีเศษชิ้นส่วนใหม่ เราจะเสกมาให้ดูนี่เป็นแบบไหน ซอมบี้ตัวนี้ครับ ซอมบี้ชาวบ้าน มันก็ดูของวันไม่ได้เหมือนกัน เหมือนตัวซอมบี้ตัวธรรมดาแหละ ต่อไปก็เป็นไข่ นกแก้ว ตัวสีสัน เดี๋ยวเสกหลายตัวเลย สวยขนาดไหน คอยดูครับ นี่ครับ ก็เป็นหลายสีของนกแก้ว สามารถเอาอาหาร ได้นะ เดี๋ยวหาเสกชิ้นส่วนกัน ชิ้นส่วนต้องใช้ อันนี้ต้องใช้เมล็ด นก นี่ครับ นกก็ นกก็จะตามเรา นกก็ติด นี่ครับ นกก็ไปดู เดียวกับเรา นกก็ดูแถบเราด้วย ต่อไปก็แผ่นซีดี เป็น เป็นชิ้นส่วน มัน แต่ว่าไม่ค่อยมีเสียงนะ เพราะขอเพิ่งจะลงแมปใหม่ เลยไม่ค่อยมีเสียง ต่อไปก็เป็นผ้าสี สีสัน สวยงาม นี่ครับ ผ้าสีสัน ก็ดีอะผ้าสีสัน ไว้ตกแต่งบ้านได้ แบบพวกที่เก็บชุดเกราะแบบตกแต่ง สามารถได้นะ มีแค่สามของที่จะถือของข้างซ้ายได้นะ อย่างเช่นธนู ตุ๊กตาทอง แผนที่จะถือข้างซ้ายได้สามของ สามอย่าง ของนอกนั้นก็ถือไม่ได้ อย่างเช่นดาบจะถือได้ในคอม แต่ว่าในนี้ก็ถือไม่ได้ ก็จะถือได้สอง สาม สามอย่าง พวกนั้น แต่พวกแผ่นซีดีก็ฟังไม่ได้ เพราะมัน นี่ มันไม่ค่อยจะมี พอจะลง พอเพิ่งจะลงเกมมาใหม่ ส่วน ธนูไหนลอง ใช้ตัวธนูนี่ นี่ต้องยิงได้ ท่าทางอ่ะ ถือท่าทางเลยอะ ถือท่าทางใหม่ นกก็อยู่ ตลอด อ่า ต่อไป นี่ เราก็ ดูดิ จะมีของเสกส่วนเยอะ ที่เราเสกมา นี่อ่ะ เยอะมาก ชิ้นของพวกนี้ ฟ็อกซิล ก็อันเก่าอันใหม่อยู่ กระจกสี ต่อไปก็มีของเหมือนเดิมอ่ะ อันล่างก็เหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ของก็ใหม่หน่อยอ่ะ ไม่มีอะไรมาก เราก็จะไปดูกัน ดูดิ เจ้านกพวกนี้จะเป็นยังไง โอ้ นกสีสันสวยมาก ต่อไป เตียงนอนธรรมดาเหมือนกันแหละ ออกมาเป็นแบบนี้ ผู้ชมถ้าเกิดเห็นอันสีขาวๆที่มีเครื่องหมายเราก็กดของที่มีเป็นแบบนี้ เพราะไม่เสียเวลาเลื่อน จะมีอะไรกดนี้ได้ มีเพิ่มกดได้ ไฟไม่ทำสว่านไม่ได้หรอก ของเก่าๆทั้งนั้นแต่ทำสว่านไม่ได้ ของพวกนั้นก็เอาไปเถอะ นี่ดีดิ Ender Pearl ก็ประตู Ender เหมือนเดิมอะ ของเหมือนเดิม นี่ครับ ของเหมือนเดิม จะใส่แบบนี้ได้ แล้วตัวนี้ ชุดเกราะ ที่วาง วางแล้วก็ใส่อะไรก็ได้ อย่างเช่นเอาเตาอบถือ เอาเมล็ดถือก็ได้ ก็เป็นแบบนี้ ต่อไปก็ถือเตาอบ เตาอบได้ นี่เตาอบ เอาถือ ดังนั้นก็ใส่หัวหน้ากาก แล้วก่อนใส่หน้ากากดูดิ ดีกว่าไหม นี่ครับ ก็เป็นแบบนี้ เอาล่ะ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับรีวิวนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ ถ้าใครจะโหลดแมปเกมนี้ เราก็ไปที่ลิงก์คลิปอื่นที่เขาจะลิงก์อยู่ด้วยนะครับ จบบาย